สวัสดีค่ะ ฉันอยู่บ้านกับน้องหมาในชนบทแห่งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาและป่าเขา ฉันหญิงสาววัย 26 ปี อาศัยอยู่ในบ้านไม้ยกพื้นสูงหลังเล็กๆ กับเจ้าข้าวปุ้นน้องหมาพันธุ์ไทย ที่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่มันยังตัวเล็กๆนิดเดียวเองค่ะ บ้านของฉันตั้งอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านพอสมควร ทุกวันฉันใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกผัก ทำกับข้าว และออกไปเก็บของป่าบ้าง เป็นบางครั้งคราวค่ะ ชีวิตของฉันดำเนินไปอย่างเรียบง่าย อย่างสงบจนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นฝนตกหนักกว่าปกติ ฉันออกไปเก็บฟืนที่ท้ายสวนหลังบ้านตามปกติ แต่เดินพลาดลื่นล้มลงไปในดินโคลน โชคดีที่ไม่เป็นไรมากค่ะ แต่พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวเปียกชุ่ม ผมยุ่งเหยิง และเต็มไปด้วยโคลน ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นนักเดินทางที่พลัดหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันถามอย่างระมัดระวัง ด้วยความที่กล้าๆกลัวๆ จึงไม่กล้าเข้าไปเข้าใกล้ชายคนนั้นมากสักเท่าไหร่ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองฉัน ก่อนจะพยักหน้าน้อยๆ ผมขอโทษครับที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมเป็นนักวิจัย เดินสำรวจเส้นทางธรรมชาตินะครับ แต่ฝนตกหนักจนหลงทาง อ๋อ ค่ะ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจพาเขาไปที่บ้านของฉันค่ะ เนื่องจากไม่มีที่พักใกล้ๆ บ้านของฉันเลยค่ะ และฝนยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดตก ข้าวปุ้นดูเหมือนไม่ค่อยไว้ใจนัก แต่ก็ไม่ได้เห่าหรือทำท่าดุร้ายอะไรค่ะ เมื่อมาถึงบ้าน ฉันก็ให้เขานั่งพักตรงแคร่ไม้ไผ่ใต้ถุนบ้านของฉัน ฉันยื่นผ้าขนหนูให้กับเขา เขายิ้มให้กับฉันบางๆ แล้วพูดว่า ขอบคุณมากครับ ผมชื่อการนะครับ ฉันพยักหน้าเบาๆ ฉันชื่อแพรค่ะ นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวระหว่างฉันกับชายหนุ่มที่พลัดหลงเข้ามาในหมู่บ้านของฉัน และข้าวปุ้นน้องหมาผู้ซื่อสัตย์ที่ดูเหมือนจะเป็นคนจับตาดูเขาแทนฉันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ฉันอยู่บ้านกับน้องหมา มีความรู้สึกสบายใจ และรู้สึกปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีข้าวปุ้นอยู่ใกล้ๆ หลังจากที่ฝนหยุดตกหนัก การก็ได้อยู่กับฉันเพียงแค่2วันเท่านั้นเองค่ะ ในระหว่างที่เขาได้อยู่กับฉัน เขาก็ได้ช่วยฉันซ่อมรั้วที่ล้มจากแรงลม และช่วยตักน้ำจากบ่อ มาใช้ในชีวิตประจำวัน พอตกเย็น เราก็มานั่งคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้าน พร้อมกับข้าวปุ้นที่นอนหมอบอยู่ข้างๆฉันค่ะ คอยเฝ้าฟังฉันกับการพูดคุยเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบ เล่าสู่กันฟัง อย่างตั้งใจ เหมือนว่าข้าวปุ้นนั้นจะฟังเราทั้งสองคนคุยกัน เข้าใจทุกเรื่อง แต่สุดท้ายแล้ว วันที่ต้องจากลาก็มาถึง ขอบคุณมากนะแพร การพูดขึ้นในเช้าวันนั้น ขณะสะพายกระเป๋าเตรียมออกเดินทางต่อ ถ้าไม่ได้เธอช่วยฉันคงลำบากมากกว่านี้แน่ ฉันฝืนยิ้มทั้งที่ในใจก็รู้สึกว่างเปล่า เดินทางปลอดภัยนะคะ การพยักหน้ามองฉันนิ่งๆ เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายเขาก็เพียงแค่ยกมือขึ้นโบกมือลา แล้วก้าวเดินออกจากลานหน้าบ้านของฉัน และข้าวปุ้นเองก็เห่าตามหลังเบาๆ เหมือนจะบอกลาเช่นกัน ฉันยืนมองจนแผ่นหลังของเขาหายลับไปกับทางเดินในป่าค่ะ หลังจากการไปแล้ว ฉันกลับมาใช้ชีวิตกับข้าวปุ้นตามปกติเหมือนเคย ฉันรู้สึกคิดถึงเขาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เศร้ามากอะไร เพราะทุกวันนี้ฉันก็มีข้าวปุ้นอยู่เป็นเพื่อนอยู่แล้ว มันเป็นเจ้าหมาที่ขี้อ้อน ชอบมานอนหนุนตักเวลาฉันนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เพียงลำพัง หรือบางครั้งก็ทำตัวทะเล้นจนฉันอดหัวเราะ และอดที่จะลูบหัวมันเบาๆไม่ได้ค่ะ วันหนึ่ง ฉันนั่งแกะเมล็ดข้าวโพดอยู่หน้าบ้าน ข้าวปุ้นก็มานั่งจ้องตาแป๋ว พอฉันเผลอ มันก็ใช้ปากคาบฝักข้าวโพดวิ่งหนีจากฉันไปค่ะ ฉันหัวเราะออกมา แล้ววิ่งไล่ตามมันไปจนรอบบ้าน พอจับได้มันก็นอนหงายแผ่พุง ทำหน้าเหมือนยอมแพ้ฉันค่ะ โอ๊ย ข้าวปุ้น นี่แกแกล้งให้ฉันน่ะวิ่งเล่นไล่จับแกใช่ไหมเนี่ย มันกระดิกหางเร็วๆ แววตาใสแจ๋ว ทำให้ฉันลืมความคิดถึงการไปเสียสนิทเลยค่ะ ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าจะเล่นกับข้าวปุ้นมากกว่า ตอนนี้ฉันมีเจ้าหมาขี้เล่นตัวนี้อยู่ข้างๆกาย แค่มีมันฉันก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรอหรือคิดถึงใครให้ปวดใจอีกต่อไปแล้วค่ะ ต่อจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ ฉันใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเหมือนเดิม โดยมีข้าวปุ้นเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เวลาทำงานในสวนหลังบ้าน มันก็คอยเดินตามหลังฉันต้อยๆ บางครั้งก็เดินนำหน้าฉันไปก่อนซะงั้น บางวันก็เล่นซนจนตัวเปียกดินเต็มไปหมด ฉันต้องจับตัวมันมาเช็ดน้ำ เช็ดตัวทุกวัน แต่ข้าวปุ้นก็ยังทำหน้าใสๆซื่อเหมือนเดิมค่ะ พอตกกลางคืน ฉันก็นอนบนฟูกบางๆ ในห้องเล็กๆ ส่วนข้าวปุ้นก็มักจะเดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าห้องของฉัน ก่อนจะใช้จมูกดันประตูเข้ามาหาฉันในห้อง ฉันเคยคิดจะไล่มันออกไปจากห้องนอนของฉันค่ะ เพราะคิดว่ามันอาจจะนำสิ่งแปลกปลอมสิ่งสกปรกเข้ามาในห้องของฉัน ฉันจึงอยากให้มันออกไปนอนอยู่ข้างนอกมากกว่า แต่มันทำหน้าเศร้าสุดๆ จนทำให้ฉันนั้นใจอ่อน เอ้ย ก็ได้ก็ได้ แต่นอนดีๆนะ ข้าวปุ้นกระดิกหางดีใจแล้วกระโดดขึ้นมานอนข้างๆฉันค่ะ เวลานอนมันชอบซุกหัวอยู่ข้างๆแขนฉัน บางคืนอากาศเย็นมันก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ขึ้น จนฉันอดหัวเราะไม่ได้ และรู้สึกสงสารมันขึ้นมาทันที ข้าวปุ้น นี่แกคิดว่าเป็นลูกฉันหรือไงฮะ ฉันลูบหัวมันเบาๆ ฉันลูบหัวมันเบาๆอีกครั้ง มันหันมามองด้วยแววตาใสแจ๋ว แล้วเลียมือฉันเหมือนจะตอบว่า ใช่สิ บางคืนฉันนอนไม่หลับเลย เพราะเสียงลมพัดแรง หรือเสียงสัตว์ป่าไกลๆ ดังเข้ามาในบ้านของฉันค่ะ แต่พอมีข้าวปุ้นอยู่ใกล้ๆ ฉันก็รู้สึกว่ารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นมากๆค่ะ มันคอยตื่นขึ้นมามองฉันเป็นระยะระยะ ถ้ามีเสียงอะไรผิดปกติ มันก็จะเงยหน้าขึ้นมองรอบๆ ก่อนจะขยับตัวมาใกล้ๆฉันอีก ฉันอดคิดไม่ได้ว่าถ้าหากวันหนึ่งข้าวปุ้นหายไปแล้ว ฉันคงจะเหงาและเศร้ามากแน่ๆค่ะ เพราะทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่น้องหมาของฉัน แต่มันคือผู้ซื่อสัตย์ในครอบครัวของฉันไปแล้วค่ะ และฉันเองก็หลงรักเจ้าข้าวปุ้นมากซะเหลือเกิน สวัสดีค่ะ